โอเคนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม Line Ranger นะครับผมวันนี้เราก็จะมาเปิด ID 4นะครับผมวันนี้เราก็จะมาเปิดต่อกับ ID 4นะครับผม เรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์นะครับผม โอเค ส่วนตัวที่ผมอยากจะได้ก็ นั่นแหละนะครับผมคือตามใน ID หลักที่ผมบอกเลยนะครับผมถ้าหากใครยังไม่ได้ดูก็สามารถไปดูได้เลยนะครับผมว่าผมได้ตัวไหนบ้างหรือว่าไม่ได้นะครับผม งั้นตอนนี้เราก็จะมาเปิด ID 4กันต่อเลยนะครับผม ผมน่าจะเปิด ID 4กับ ID 3นะครับผมส่วน ID 2ผมไม่ค่อยได้เข้าเล่นนะครับผม มา ได้ไหม ทาเคมิจิ <laughs> ได้แล้ว ได้มาก็ดี เย้ ถึงแม้ว่าผมจะค่อนข้าง ไอ้พระเอกเรื่องนี้ผมเหม็นหน้ามันเว้ย คือมันแบบไม่ใช่เหม็นหน้าหรอกเหม็นนิสัยมันนะครับผมคือจะช่วยแฟนก็ช่วยไม่ทันนะครับผม คือมันแบบคิดไปเรื่อยนะครับผม คือต้องช่วยให้ได้ต้องช่วยให้ได้ เดี๋ยวจะกลับมาช่วยเดี๋ยวจะย้อนเวลากลับไปช่วยนะครับผมประมาณนั้น แต่เอ้า ตอนที่ช่วยได้ทำไมคือไม่ช่วยผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม พระเอกเรื่องนี้มันแบบโอ้ยหมดคำจะพูดนะครับผม แต่ภาค2ผมก็ยังไม่ได้ดูนะครับผมดูแค่ภาคแรกนะครับผม ผมดูแค่ภาคสงครามเลือดนะครับผม ประมาณนั้น มาเรามาเปิดต่อเลย ปึ๊บ เฮ้ยดราเคนเรียบร้อย <laughs> ID 4โอ้ ID 4แม่งไปกว่าใน ID หลักซะอีกโอ้โห โอ้ ID หลัก ไม่นะดราเคน ID หลักผมไม่ได้ผมสปอยบอกไว้ก่อนเลย โอ้โห <laughs> ได้ดราเคนเฉยเลย ไมกี้ไม่ใช่ไมกี้เหรอ ทาเคมิจิกับดราเคน ต่อมาขอเป็นจิฟูยุหน่อย ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะสร้าง ID 5 ดีไหมเพราะว่า รู้สึกว่าแค่นี้ผมก็พอใจแล้วนะครับผม โอ้โห มา ขออีกหน่อยดี จะได้หรือเปล่า โอ้ยังไม่ออก ได้อีกไหมเนาะ ต้องลุ้นต้องลุ้น โอ้โห คราวนี้ขอเป็นไมกี้หน่อย ถ้าได้ไมกี้มาก็คือจบเลย หรือไม่ก็จิฟูยุน่ะ ไมกี้ จิฟูยุ ตัวไหนก็ได้ โอ้ย ยังไม่ออก แต่ก็ได้2ตัวมาแล้วก็ดีใจ ก็ดีนะครับผม ฮึบ เอ้ย รอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายจะออกหรือเปล่า มา ถ้าไม่ออกก็ไปต่อใน ID 3 นะครับผม มา รอบสุดท้าย ฮึบ โอ้ จบแล้วเรียบร้อย บ่ได้ ไม่ได้นะครับผม โอเค งั้นเราไปต่อกับใน ID 3 กันต่อเลยนะครับผม งั้นเราก็จะมาเปิดต่อกับ ID 3 กันเลยนะครับผม เปิดต่อเลย มา ID 3 จะได้คนไหนเอ่ย เริ่มจากด้านบนก่อนนะครับผม คู่เทพ แล้วค่อยไปคู่รองนะครับผม สลับกันไปสลับกันมา ใจเย็น ID 4 ได้แล้ว ID 3 ก็ต้องได้ <laughs> อย่างน้อยก็ขอให้มันติดสักตัวหน่อยก็ดีนะครับผม ติดสักตัวหน่อยก็ดี จะออกหรือเปล่า มา ไมกี้ ฮึบ อ่ะ <laughs> โอ้โห ทาเคมิจิ โอ้โห พี่เอ้ย พี่น้องเอ้ย มาบ่อยจัง โอ้ย รู้สึกว่าตัวที่ผมเกลียดจะมาบ่อย ส่วนตัวที่ผมอยากได้จะไม่ค่อยมา อะไรวะเนี่ย จะได้อีกไหมเนาะ ดราเคน มา ต่อมาคือดราเคน ไม่ก็จิฟูยุ โอ้โห ยัง ใจเย็น มา กด 8 ครั้ง บางทีก็กด 8 ครั้งนะครับผม บางทีก็กด 5 บางทีก็กด 3 หรือ 4 นะครับผม บางทีก็กดเลย เผื่อออกนะครับผม มา กดเลย มา จะได้หรือเปล่า โอ้โห ทาเคมิจิออกเฉยเลย โอ้ อีก3ครั้งสุดท้ายใช่ไหม อีก3ครั้ง ขอออกใหม่ก่อน ต้องลองใหม่ไปเรื่อยๆ มา ชึบ 4 5 โอเค กดเลย มา ได้หรือเปล่า ฮึบ โอ้ เห็นตัวพวก โอ้ เห็นตัวพวก7ดาวแล้วรู้สึกกร่อยยังไงไม่รู้ อ่ะ รอบสุดท้าย จิฟูยุหรือราเคนก็ได้ แล้วแต่ตัวไหนจะมาก็ได้นะ ขอให้ได้ที่เธอ เรื่องนี้ผมก็ถือว่าโคตรถือว่าชอบเลยนะครับผม ถือว่ามันอินนะครับผม โอ้ ก๊อปปี้วางหรือเปล่าวะเนี่ย หมดแล้วนะครับผม หรือจะใช้เพชรดี หรือจะเปิดเกียร์ ลองเปิดเกียร์ดีกว่านะครับผม เผื่อได้ มา ฮึบ กดเลย มา อย่างน้อยก็ขอเป็นเกียร์7ดาวหน่อยก็ดีนะครับผม เกียร์7ดาว จะได้หรือเปล่า อันที่จริงผมก็ไม่ได้ลุ้นเกียร์8ดาวนะครับผม เพราะ ออกยากนะครับผม คือถึงเขาจะเขียนว่าเพิ่มโอกาส 1% นะครับผม ตอนที่เพิ่มโอกาส โอ้ 7ดาวไม่ออกเลยเหรอ โอ้ หมดแล้วจบกัน ถึงแม้ว่าเขาจะเขียนว่า 1% นะครับผม แต่ผมคิดว่า น่าจะเรทต่ำกว่านั้นนะครับผม น่าจะ 0.5 นะครับผม ส่วน ผมคิดว่าน่าจะตอนไม่เพิ่มโอกาสคิดว่าน่าจะ 0.0001 นะครับผม อันนี้ผมคิดว่าจริงนะครับผม ถึงแม้ว่า เขาจะเขียนบอกเรทไว้อย่างดีนะครับผมว่า 1% ไม่ก็ 2% นะครับผม ผมคิดว่าไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผม โอกาสออกโคตรยากเลย น่าจะ 0.5% ด้วยซ้ำ ไอ้พวกเกียร์8ดาวนะครับผม เอา ยังเหลืออยู่ โอ้ ยังเหลืออยู่ เอา โอ้ น่าจะยังได้อีก 3 ครั้ง โอเค ได้อีก 3 ครั้งนะครับผม ส่วนตัวละครนะครับผม ผมคิดว่าโอกาสเดี๋ยวมันก็มาเองนะครับผม ผมคิดว่า AI ก็ยิงไปมั่วนะครับผมมันก็คล้ายๆกับ AI นะครับผม ถ้าหากใครจะได้ก็ได้เลย ถ้าหากใครไม่ได้ก็ <laughs> ไม่ได้นะครับผมประมาณนั้น มาอีก2ครั้งสุดท้าย ราเคนไม่ก็จิฟูยุนะครับผม ราเคนจิฟูยุ มาถึงแม้ว่าบางคนจะแบบว่าตัวมันค่อนข้าง ก็คือบางคนเขาก็บอกว่า skill ไม่โหด skill กากนะครับผม แต่ผมก็ไม่สนนะครับผม ถ้าหากเรื่องไหนชอบก็เปิดเลย ถ้าเรื่องไหนไม่ชอบก็ไม่ต้องเปิด แต่ถ้าเรื่องไหนที่ไม่ชอบแต่เทพนะ ยังไงก็ต้องเปิดดีนะครับผมเพราะว่ามันก็จะไต่หลีกขึ้นไปได้อีกนะครับผม แล้วก็เก็บเพชรสะสมไปสะสมมานะครับผม ถ้ามีตัวโหดนะครับผม ลองกดอีกที ไม่ได้ โอเค โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ขอปิดคลิปเพียงแค่เท่านี้นะครับผม